ติ๊ก กัญญารัตน์ถูกอั้มแย่งตำแหน่งเล่นเรื่องเดียวออกจากวงการ เป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวหน้าหวานมากฝีมือของเมืองไทย ติ๊ก กัญญารัตน์ที่ติสต์แตกทิ้งงานละครไปร่วม สิบ ปี พร้อมผันตัวเองทำเบื้องหลัง อย่างรายการท่องเที่ยวชื่อดัง ที่ตอนนี้เจ้าตัวทำมานานกว่า สิบสาม ปีแล้ว เรียกได้ว่าไปไหนใครก็เรียก ติ๊กเซฮายไปแล้ว โดยสาวติ๊กเผยว่าจริงๆก็ไม่ได้หายไปไหนนะ แต่ค่อนข้างจะบินไปทำรายการบ่อย เดือนหนึ่งต้องทำให้ได้ สี่ถึงห้า เทป บินไปทีก็อยู่สัก สิบ วัน หลังๆเริ่มจะอยู่นานหน่อยประมาณ สอง อาทิตย์ แต่คนเข้าใจว่าหายไปหมายถึงละคร ไม่เห็นหน้าเลย เรื่องล่าสุดคือหยกลายเมฆ น่าจะประมาณ เจ็ด ปีแล้ว มีคนติดต่อละครเข้ามานะ แต่ด้วยความที่เราไม่พร้อมในด้านของร่างกาย เพราะเราเดินทางบ่อย แล้วก็น้ำหนักขึ้นด้วยเลยไม่มั่นใจ ช่วงที่เบรกละครเรากำลังรุ่งเลย สาเหตุที่เบรกจริงๆไม่ใช่แค่เบื่อ แล้วก็ผันตัวเองไปทำเบื้องหลัง อยากทำรายการของตัวเอง อยากทำอะไรที่มันเป็นของเรา เราอยากเติบโต ถ้าณวันนี้บอกเลยว่าเสียดาย เวลามันย้อนกลับไปไม่ได้ เพราะอายุเราเยอะขึ้น ต่อให้เราลงไปเล่นละคร เรารู้สึกว่าคนเขาไม่เชื่อเราแล้ว เพราะเราโตขึ้น เราทิ้งช่วงไป เราเสียดาย เราทิ้งตรงนั้นไปทำไม แทนที่เราจะโกยตรงนั้นไปก่อน ให้คนดูได้อิ่มกับเรามากกว่านี้ก่อน แล้วค่อยผันตัวเอง ตอนนี้เสียดายที่มันย้อนกลับไปไม่ได้ จนมีข่าวเกาเหลากับอั้มพัชราภา จริงๆมันอาจจะเป็นช่วงเปลี่ยนยุค ไม่ได้เกี่ยวกับติ๊กเลย มันเป็นช่วงที่เราเปลี่ยนชีวิตของเรา พอหมดสัญญาปุ๊บ เราก็คิดว่ากำลังจะต่อ ทางช่องเขาก็มีเตรียมให้ สองสาม เรื่อง อีกที่หนึ่งเขาก็ยื่นนักแสดงแต่ละเบอร์มาให้เราเล่น แต่ละบทให้เราเล่น เรารู้สึกว่ามันท้าทาย มันต้องเลือก และตอนนี้เองอย่างที่หลายคนทราบดีว่า เธอนั้นได้ผันตัวไปทำรายการเชิญท่องเที่ยวให้กับประเทศญี่ปุ่น โดยเธอได้เผยว่าก่อนหน้านี้ยังมีสนับสนุนนะ แต่หลังๆเริ่มมีรายการต่างๆทางโซเชียลมากขึ้น เขาก็ไปอินกับตรงนั้น บางทีก็ลืมเราบ้าง ถามว่าน้อยใจไหม ก็น้อยใจนะ ขาดทุนถึง แปด หลัก การซื้อโฆษณาที่เต็มตลอดก็หายไปพอสมควร ด้วยช่องต่างๆก็มีมากขึ้น มีรายการท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้น ลูกค้าเขาก็กระจายไปซื้อเด็กรุ่นใหม่บ้าง ที่ทำอะไรหลากหลายบ้าง ส่วนเรื่องความรักก็ถือว่าโสดนะ ถามว่ามีไหมก็มีเข้ามาบ้าง เพียงแต่ว่าการอยู่แบบนี้เราสบายใจ ถ้าเปิดไปแล้วไม่ใช่เราก็เสีย เวลาเปิดทีนึงหลายๆคนต่างก็มาจ้องคนของเรา มันเหนื่อย ขอขอบคุณข้อมูลจาก โซเชียลนิวอัปเดต ดอท คอม ขอบคุณค่ะ